สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องตามติดชีวิต R สิบห้า Touring นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาดูคลิปนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้จะมืดหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็กำลังสร้าง crash bar นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาให้ทุกคนมาดู item หนึ่งที่ผมซื้อมานะก็คือ ตัวหมุนตัวเป็นจะมันจะเป็นฐานยึดกล้องของพวกฐานยึดหมวกกันน็อกนะครับ แล้วที่เราถ่ายคลิปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม
Until I overflow.
ครับผมมันก็คือจะเป็นตัวนี้เองนะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นฐานยึดของกล้องติดหมวกกันน็อกนะฮะตัวนี้ เชือกฟางตัวนี้ผมเอาไปยึดกับแคสมานะฮะกำลังสร้างนะครับผม ก็ ฐานตัวนี้ผมซื้อมาจากพันทิปนะครับผมตัวนี้ก็ซื้อมาในราคา สามร้อยสี่สิบ บาทนะครับ แต่ว่าแม่ค้าใจดีลดให้ สี่สิบ บาท นะฮะตัวนี้ก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตามเลขตัวนี้เลยนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา นี่ก็สามารถ หมุนได้รอบตัวนะฮะเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ นี่ฮะ นะครับมันจะเป็น เป็นร่องแบบนี้ครับ มันจะไม่ smooth แต่ถ้าย้าย smooth ก็ เราต้องดึงขึ้นนิดนึงนะฮะแล้วก็หมุนเห็นไหม มันจะไม่แบบเป็นขึกๆเนี่ยมีเสียงขึกๆอย่างเงี้ย มันจะ smooth นะครับแบบนี้ โอเค ซึ่งเวลาที่ผมทำคลิปเนี่ย ก็วันนี้ก็ไปลองมาแล้วนะฮะก็ทั้งหมดที่ผมใช้นะจะมีอยู่แค่สามมุมเอง ก็คือมุมด้านหน้าแบบนี้นะฮะ คือเอาไว้ถ่ายถนนมุมด้านหน้านะฮะแล้วก็ มุม ด้านข้างแบบนี้ก็จะเอาไว้ถ่ายมุม ด้านข้างฝั่งฝั่งขวาของเรานะฮะไปถ่ายพวกวิวพวกคนอะไรอย่างเงี้ย คร่าวๆนะครับ ฝั่งซ้ายถ่ายไม่ได้เพราะมันติดตัวนี้นะครับอนาคตผมอาจจะต่อบาร์ขึ้นอีกข้างบนตัวนี้นะฮะ อาจจะอยู่แถวๆข้างบนนะครับ แล้วก็ มุม มุมที่สองผมก็มุมนี้ก็จะชอบมากนะฮะตัวนี้ก็จะมุมจะเป็นมุมที่ ถ่ายเข้ามาหาคนขับนะฮะตรงนี้ก็จะได้ feel อีกแบบหนึ่งนะฮะคือดีมากนะฮะ โอเควันนี้ก็ไปถ่าย ไปถ่ายคลิปมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะ เพิ่มคลิปเข้าไปให้ดูให้นะครับผมว่าแต่ละมุมเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะไปชมคลิปกันเลยครับผม
Take me down into your paradise. Don't be Scared cause I'm your body type. Just something that we wanna try. Cause you and I, we're cool for the summer. We're cool for the summer. We're cool for the summer.
Sorry, I'm sorry. You gotta go and get it.
โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ โอเคแล้วก็ คลิปหน้าเราจะมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตแล้วก็จะมีอะไรแบบ ไอเทมเจ๋งๆนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมติดตามด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ